สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง N Sai-mai ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจครับ วันนี้เราจะนำเสนอต้นไม้ในพระพุทธประวัติ ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า หากท่านใดไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ ก็ขออภัยในณที่นี้ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันครับเข้ามาฟังได้ครับทุกศาสนา ส่วนต้นไม้ที่นำเสนอในวันนี้เราจะขอนำเสนอเพียง7ต้นเท่านั้น และก็ยังใช้ปริพานขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าคือเดินทางสายกลาง ขอนำเสนอต้นไม้ที่เป็นกลางๆนะครับต้นไม้ที่มีการถกเถียงกันก็ขอให้ยุติณตรงนี้เดินทางสายกลาง ต้นที่1ครับต้นปาริชัดครับบ้านเราเรียกว่าต้นทองหลาง ก็มีหลายประเภทครับปัจจุบัน ในที่นี้แอดก็ขอนำเสนอ ตามภาพนะครับ ต้นทองหลางเนี่ยเป็นชื่อต้นไม้ประจำ สวรรค์ชั้นที่2ครับ คือชั้นดาวกระดึงอยู่ในสวน นันทวัน ภายหลังพระองค์ตรัสรู้ในพรรษาที่7ท่านไปแสดงธรรมโปรดพระมารดา พระพุทธเจ้าทรงประทับ ภายใต้ร่มไม้ปริชัด ทรงแสดงธรรมโปรดพระมารดาตลอด3 เดือน จนพระมารดาบรรลุพระโสดาปัตติผล ต่อไปเป็นต้นที่2ครับ พหุปุตตนิโคต คนไทยเรียกว่าต้นไทรคนอินเดียบอกต้นกลาง ก็อยู่ที่ตรงกลางแล้วกันนะครับ ต้นไม้นี้อยู่ระหว่างกรุงราชคฤห์กับเมืองนารันทาปิดพิมานพ โดยมีความสำคัญคือ ได้พบกับพระมหากัสสปะณจุดต้นไม้นิโคตนี้ พระพุทธเจ้า ได้บวชให้กับพระมหากัสสปะ ภายใต้ต้นนิโครธ คือต้นไทรหรือต้นกลาง ใช้เวลาเพียง7 วัน ก็ได้บรรลุพระอรหันต์ และได้รับการยกย่องเป็น เอตทัคคะ
หนทางแห่งพุทธะคือหลีกลดละในโลภหลง และไม่ใช่อย่างฝุ่นผง
ต่อไปคือต้นที่3ครับคือต้นศรีมหาโพธิ์หรือที่เราเรียกว่าต้นโพธิ์นั่นเอง ต้นนี้ก็มีความสำคัญในพระพุทธประวัติ คือต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าประทับภายใต้ร่มเงาณริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราแคว้นมคธ ในคืนวันเพ็ญเดือนหก องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้อนุสัมมาสัมโพธิญาณณภายใต้ร่มเงาของต้นพระศรีมหาโพธิ์แห่งนี้ครับ ต่อไปคือต้นที่4ครับ ต้นมุจริน บ้านเราเรียกว่าต้นจิก ต้นจิกที่บ้านเราก็มีหลายประเภทนะครับ ก็ขอนำเสนอแค่เพียงภาพนี้ก่อน ภายหลังจากพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้วได้6 สัปดาห์ ทรงประทับภายใต้ร่มเงาของต้นไม้จิกอันมีชื่อว่ามุจลิน อยู่ใกล้ๆกับต้นพระศรีมหาโพธิ์ โดยพระพุทธเจ้านั่งเสวยวิมุตติสุขอยู่ภายใต้ต้นจิก เป็นเวลา7 วัน โดยมีพญามุจลินนาคราชแผ่พังพานปกป้องพระองค์ในยามที่ฝนตก จึงตั้งชื่อต้นไม้นี้ว่าต้นมุจลิน ต่อไปคือต้น ที่5นะครับ ต้นราชยตนะ หรือที่เราเรียกว่าต้นไม้เกต พระองค์ย้ายมาประทับที่ต้นไม้เกตหลังตรัสรู้แล้ว7 สัปดาห์ ที่ต้นมุจลิน6 สัปดาห์นะครับต้นนี้7 สัปดาห์ที่7นะครับ ต้นเกตตั้งอยู่ทางทิศใต้ครับ ใกล้กับต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระพุทธเจ้าทรงประทับนั่งเสวย สิทุติสุขเป็นเวลาอีก7 วันนับเป็นสัปดาห์สุดท้ายแห่งการเสวยวิมุตติสุข และต้นไม้แห่งนี้ก็ได้มีการบวชพระสงฆ์คู่แรกของ ศาสนาพุทธ คือพระตปุสสะกับพระพลิกะนะครับต้นไม้นี้ก็สำคัญเหมือนกันครับ คือต้นเกตนะครับ ต่อไปต้นที่6ครับ ต้นไผ่ ต้นไผ่เนี่ยเป็นพระอารามแห่งแรกในพระพุทธศาสนา เรียกว่าเวลุวนาราม โดยพระเจ้าพิมพิสารเป็นผู้ถวายให้กับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเรา แล้วภายใต้ต้นไผ่นี้เอง ได้มีพระอรหันต์ จำนวน 1,250 รูปได้มาเข้าเฝ้าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าณอารามแห่งนี้โดยมิได้มีการนัดหมาย นะครับภายใต้ต้นไผ่เนี่ยครับ ต่อไปเป็นต้นที่7ครับ ต้นสาละ คนอินเดียเรียกว่าต้นสาล คือต้น ที่พระพุทธเจ้าได้ประสูติ ใต้ต้นสาละนะครับ ณ อุทยานลุมพินี ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างกรุงกบิลพัสแคว้นสักกะ แล้วต้นไม้แห่งนี้ นะครับ คือคนละต้นกันนะครับ อีกที่หนึ่ง ท่านก็ทรงได้ปรินิพพานภายใต้ต้นสาละใหญ่สองต้น โดยก่อนปรินิพพานเนี่ยท่านหันเศียรไปทางทิศเหนือ ประทับไสยาสน์ คือการนอนครั้งสุดท้ายของพระองค์ ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับวันประสูติ นะครับ แล้วก็วันตรัสรู้ และก็เป็นวันปรินิพพาน นั่นคือวันที่ 15 ค่ำเดือน 6 ครับ ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับ ปัจจุบันเราก็เข้าไปทำบุญกัน ก็คือวันวิสาขบูชานั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้คลิปนี้ เพื่อนที่ฟังจงเดินทางสายกลาง ขอบคุณครับ
วัฏสงสารอันปลดปลง สายพินที่ดิ